นิยายเสียงเรื่อง ลิขิตป่วนรัก My Destiny Lover บทประพันธ์โดย ไรวินท์
ตอนที่หนึ่ง ชีวิตใหม่ เสียงพูดคุยที่เรียบง่าย น้ำเสียงที่ฟังดูอบอุ่นปนความเศร้าแต่มีความหวัง ดังขึ้นเป็นระยะระยะ อยู่ข้างหูของชลิตา แถมเล่าถึงเรื่องราวที่เธอฟังดูแล้วไม่คุ้นเคยเอาเสียเลย ชลิตาสัมผัสได้ถึงสองมือที่หยาบกร้านแต่อบอุ่น และสองมือนั้นก็กำลังกุมมือของเธอเอาไว้ เสียงใครกันนะ ชลิตาเกิดคำถามขึ้นมาในใจ ทำไมฉันถึงรู้สึกอ่อนแอไม่มีเรี่ยวแรงเอาเสียเลยนะ แขนขาก็แทบจะยกไม่ขึ้น ชลิตาค่อยๆลืมตาขึ้นช้าๆ รู้สึกเบลอๆมึนๆนิดหน่อย ทันใดนั้นก็มีเสียงหนึ่งแทรกเข้ามา อ้อมขวัญ ลูกตื่นแล้วเหรอ ไม่คิดว่าจะไม่ได้เจอลูกอีกแล้ว อรทัยแม่ของอ้อมขวัญพูดขึ้นมา พร้อมกับน้ำเสียงที่ดีใจและตื่นเต้นสุดขีด มือก็เอื้อมไปกดปุ่มฉุกเฉินบนหัวเตียง ปากก็เรียกหาคุณหมอ คุณหมอ คุณหมอคะ คนไข้รู้สึกตัวแล้วค่ะ พร้อมกับหันรีหันขวางทำอะไรแทบไม่ถูก ด้วยความดีใจที่ลูกสาวสุดที่รักได้ฟื้นขึ้นมาอีกครั้ง หลังจากนอนแน่นิ่งอยู่บนเตียงเกือบสามเดือน ไม่ถึงห้านาที หมอและพยาบาลก็รีบเข้ามาดูอาการคนไข้ทันที ตรวจร่างกายพร้อมกับสอบถามถึงอารมณ์ความรู้สึกเบื้องต้น หลังจากที่คนไข้ฟื้น คุณหมอ คุณหมอคะ ลูกสาวของดิฉันเป็นยังไงบ้าง อรทัยรีบถามด้วยความกังวลและเป็นห่วงลูกสาว ตอนนี้คนไข้ถือว่าโชคดีมากครับ ฟื้นตัวได้เร็วกว่าที่หมอคาดการเอาไว้ อาการบาดเจ็บทางร่างกายก็จะได้รับการดูแลหมดแล้ว ส่วนทางสมองตอนนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไร อาการโดยรวมถือว่าดีมากและจะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ช่วงแรกคนไข้อาจจะมีอาการมึนงงอยู่บ้างหรือเบลอนิดหน่อย เนื่องจากคนไข้หลับไปเป็นระยะเวลานาน ช่วงนี้หมอก็จะคอยติดตามอาการเรื่อยๆนะครับ หากไม่มีปัญหาอะไรหลังจากนี้ประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ก็กลับบ้านได้แล้ว อรทัยได้ยินดังนั้นก็รู้สึกชื่นใจ โล่งใจขึ้นเป็นกอง หลังจากกินไม่ได้นอนไม่หลับมาเป็นเวลาเกือบสามเดือน เพราะกลัวว่าลูกสาวของเธอจะไม่ยอมฟื้น ทางด้านชลิตาที่เพิ่งตื่นขึ้นมาพร้อมกับอาการมึนงง เธอนั่งนิ่ง ตากรอกไปมาหันซ้ายและขวา ขณะที่หมอและหญิงชราคนหนึ่งกำลังคุยกัน คนเหล่านี้คือใคร และที่นี่ที่ไหน ผู้หญิงคนนี้เป็นใคร ทำไมเธอถึงเรียกฉันว่าอ้อมขวัญ และทำไมถึงบอกว่าฉันเป็นลูกสาวของเธอ ชลิตาคิดอยู่ในใจ พร้อมกับตั้งคำถามมากมาย หลังจากที่หมอและพยาบาลเดินออกไปจากห้อง อรทัยก็หันมามองเธอ พร้อมกับเอามืออันหยาบกร้านลูบมาที่ศีรษะของเธอ ชลิตามองหน้าของหญิงชราพร้อมกับสีหน้าที่แสดงถึงความสงสัย อ้อมขวัญ ลูกสาวของแม่เป็นยังไงบ้าง เจ็บตรงไหนหรือเปล่า อรทัยพูดออกมาพร้อมกับน้ำตาซึม ชลิตาได้แต่ส่ายหน้าแต่ก็ยังไม่พูดอะไร และยังเก็บความสงสัยและคำถามมากมายไว้ในหัว ลูกอยากทานอะไรเป็นพิเศษไหม แม่จะกลับไปดูเด็กๆที่ร้านสักหน่อย อรทัยเอ่ยขึ้น ส่วนชลิตาก็ได้แต่ส่ายหัวอย่างเดียว อรทัยยิ้มด้วยความอ่อนโยน ส่วนในใจก็คิดว่าคงเป็นเพราะลูกสาวเพิ่งจะฟื้น อาจจะยังไม่ปกติ จึงไม่อยากจะคุยกับใคร งั้นลูกก็พักผ่อนไปก่อนนะ บ่ายๆแม่จะเข้ามาอยู่เป็นเพื่อนลูก อรทัยเอามือลูบศีรษะลูกสาวอีกครั้ง ก่อนจะเดินออกจากห้องไป ชลิตาค่อยๆเดินลุกจากเตียงไปเข้าห้องน้ำ แต่มันก็ทำให้เธอถึงกับช็อก หลังจากมองตัวเองบนกระจก นี่ใครกัน ทำไม ทำไมหน้าตาของฉัน นี่มันไม่ใช่ฉัน ชลิตาถึงกับหยิกแขนตัวเอง เพราะคิดว่าเป็นแค่ความฝัน แต่ โอ๊ย ชลิตาอดไม่ได้ที่จะร้องออกมาด้วยความเจ็บ นี่ นี่ไม่ใช่ความฝัน ผู้หญิงคนนี้ คืออ้อมขวัญ ชื่อที่หญิงชราคนนั้นเรียก แล้วร่างของฉันอยู่ที่ไหน ทำไมฉันถึงมาอยู่ในร่างของอ้อมขวัญ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ชลิตาถึงกับเข่าอ่อน ยืนแทบไม่ไหว น้ำตาเริ่มไหลออกมา รู้สึกสับสน ทำอะไรไม่ถูก ค่อยๆหันหลังเดินกลับมาทรุดลงที่เตียง สมองหนักอึ้ง คิดยังไงก็คิดไม่ออก ว่ามันเป็นแบบนี้ได้ยังไงกัน ชลิตานั่งนิ่งคิดทบทวนถึงเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ บริษัทอนันตชัยบิลดิ้งจำกัด แผนกออกแบบ เย็นนี้เราจะไปดินเนอร์ที่ไหนกันดีครับ เอาเป็นว่าผมตามใจคุณละกัน คุณทานอะไรผมก็ทานได้หมด เสียงทุ้มจากปลายสายออดอ้อนแฟนสาว ตาคะ คุณก็เป็นแบบนี้ทุกที และอย่ามาบ่นให้ตาฟังทีหลังนะ ชลิตาบ่นใส่แฟนหนุ่มเล็กน้อย เอาน่า คุณจะให้ผมไปรับไหม ไม่เป็นไรค่ะ ตาขับรถไปเอง เดี๋ยวจะแชร์ location ร้านให้ เอาไว้เจอกันที่ร้านแล้วกันนะคะ ตกลงครับ ผมคิดถึงคุณนะ ปาระมีหยอดคำหวานก่อนจะวางสาย ชลิตาอดยิ้มไม่ได้กับคำพูดของปาระมี แม้ว่าจะได้ยินบ่อยๆ แต่มันก็ทำให้ใจของชลิตาฟูขึ้นมาทุกครั้ง ณ ลานจอดรถชั้นบี บริษัทอนันตชัยบิลดิ้งจำกัด ชายชุดดำใส่หมวกแก๊ป สวมแมส ท่าทางมีพิรุธ ในมือถืออะไรอยู่บางอย่าง เดินลับๆล่อๆ วนเวียนข้างรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู ซีรีส์ห้า สีแดง สักพักก็มีเสียงดังแกรก ชายชุดดำหันรีหันขวางแล้วรีบเดินฉับๆจากไป เฮ้ย เคลียร์งานเสร็จสักที กว่าจะเสร็จก็แทบแย่ โปรเจกต์นี้เล่นเอาซะอ่วมเลย ว่าไงจ๊ะเพื่อนสาวที่รัก เคลียร์งานเสร็จหมดแล้วสิ งานเสร็จแล้วก็ได้เวลาฉลองแล้วล่ะ ว่าแล้วเราไปฉลองที่ไหนกันดีล่ะ สายชลเพื่อนรักของชลิตา กระดีกระด้าอยากจะดริ้งเต็มที่หลังจากอัดอั้นมานาน เสียใจ เย็นนี้เขามีนัดนะจ้า เอาไว้คราวหน้าละกัน ชลิตาทำหน้าตาเยาะเย้ยเพื่อน เฮ้อ อดอีกแล้ว คบคนมีแฟนแล้วก็เงี้ย กินแห้วทุกที มีแฟนแล้วก็ลืมเพื่อน อย่าให้ฉันมีมั่งก็แล้วกัน สายชลทำท่าน้อยใจ แต่ไม่วายที่จะอวยพรเพื่อนรัก งั้นก็กินข้าวให้อร่อยๆแล้วกันนะจ๊ะคนสวย ชลิตาพยักหน้าหงึกๆพร้อมกับอมยิ้ม เสียงรองเท้าส้นสูงเดินอย่างมีความสุข พร้อมกับเสียงฮัมเพลงโปรดในลำคอ ชลิตาก้าวเท้าขึ้นรถคันหรูก่อนออกรถก็ไม่ลืมที่จะแชร์ location ร้านอาหารให้กับปาระมีแฟนหนุ่ม ชลิตาขับรถอย่างมีความสุข พร้อมกับเปิดเพลงฟังเบาๆ ตามประสาคนมีความรัก ในใจก็คิดว่า ป่านนี้ปารมีจะไปถึงหรือยังนะ ครึ่งทางก่อนถึงร้านอาหาร จู่ๆก็มีรถมอเตอร์ไซค์วิ่งเข้ามาตัดหน้ารถของชลิตา ชลิตาหักพวงมาลัยหลบ พยายามประคองรถ แต่ เอ๊ะ ทำไมรถถึงเบรกไม่อยู่ เบรกเป็นอะไร รถของชลิตาพุ่งเข้าไปหารถอีกคันหนึ่งด้วยความเร็วของรถ ขณะที่เธอขับมา เบรกก็เบรกไม่อยู่ ทำให้รถพุ่งชนอีกคันอย่างจัง เสียหลักพลิกคว่ำ ส่วนรถเก๋งอีกคันก็พยายามจะหักหลบจนไปชนเข้ากับต้นไม้ข้างทาง ชลิตาติดอยู่ในรถคันที่พลิกคว่ำ เลือดท่วมตัว สายตามองไปเห็นหญิงสาวอีกคนที่นอนแน่นิ่งอยู่ในรถอีกคัน แล้วก็สลบไป บรรยากาศที่เงียบสนิทในห้องผู้ป่วยโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ชลิตาในร่างของอ้อมขวัญนั่งนิ่งเงียบใช้ความคิดทบทวนถึงเหตุการณ์ต่างๆ ใช่แล้วใบหน้านั้น ผู้หญิงคนนั้นก่อนที่ฉันจะสลบไป อ้อมขวัญ เธอนั่นเองที่ติดอยู่ในรถคันนั้น และทำไมฉันถึงมาอยู่ในร่างของเธอ แล้วเธอหายไปไหน แล้วร่างของฉันล่ะหายไปไหน คำถามมากมายผุดขึ้นมาไม่รู้จักหยุดหย่อน แล้วฉันจะทำยังไงต่อไป ชลิตาถามตัวเอง ชลิตาทบทวนถึงอุบัติเหตุและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่หลายครั้ง แต่ก็ยังหาคำตอบไม่ได้ ว่าทำไมเธอถึงมาอยู่ในร่างของอ้อมขวัญ และเธอก็ฉุกคิดขึ้นมาอีกครั้งว่า ทำไมเบรกรถถึงเบรกไม่อยู่ ก็เธอเพิ่งเอารถไปเข้าอู่เช็คสภาพรถมาไม่กี่วันนี้เอง หรือว่ามีใครต้องการจะทำร้ายเธอ แต่ฉันก็ไม่เคยมีศัตรูที่ไหนนี่นา แล้วนี่ถึงกับจะเอาชีวิตกันเลยเหรอ แล้วใครกัน ฉันจะต้องหาคำตอบในเรื่องนี้ให้ได้ แต่จะทำยังไงในเมื่อฉันอยู่ในร่างของอ้อมขวัญ เสียงเปิดประตูดังขึ้น พร้อมกับเสียงหญิงชรา อ้อมขวัญ ลูกเป็นยังไงบ้าง มึนหัวอยู่ไหม แม่ซื้อของอร่อยๆที่ลูกชอบทั้งนั้นเลย อรทัยพูดพร้อมกับชูของที่ซื้อมาให้ชลิตาดู ชลิตายิ้มรับ รู้สึกถึงความอ่อนโยนที่หญิงชรามีต่อลูกสาว ถ้าคุณป้ารู้ว่าอ้อมขวัญไม่อยู่แล้ว เธอจะเป็นยังไง ชลิตาคิดในใจ พร้อมกับทำหน้าเศร้า คงเลือกไม่ได้แล้วสินะ ฉันคงต้องเป็นอ้อมขวัญลูกสาวของคุณป้าจริงๆซะแล้ว แม่คะ อรทัยหันไปตามเสียง พร้อมกับโผเข้ากอดลูกสาว และพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ อ้อมขวัญ นี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่ลูกพูดกับแม่ตั้งแต่หนูฟื้นขึ้นมา แม่ดีใจเหลือเกิน อดทนอีกหน่อยนะลูก อีกไม่กี่วันลูกก็จะได้กลับบ้านแล้ว แม่คะ หนูสับสนนิดหน่อย ขอโทษนะคะ สองสัปดาห์ต่อมา อ้อมขวัญออกจากโรงพยาบาล แม่มารับแล้วจ้า น้ำเสียงอบอุ่นดังออกมาหลังจากประตูถูกเปิดออก ห้องทำงานของปาระมี เจ้านายพักผ่อนบ้างเถอะครับ คุณทำงานไม่หยุดเลยหลังจากคุณชลิตาจากไป ระวังสุขภาพด้วยครับ เดี๋ยวจะไม่สบายเอา คุณท่านก็จะมาเอ็ดผมอีก อัษฎางค์ที่เป็นทั้งเลขาส่วนตัว และเป็นเพื่อนสนิทของปาระมีกล่าวเตือน นี่แกจะเป็นห่วงฉันจริงๆ หรือเป็นห่วงตัวเอง จะโดนพ่อแม่ฉันด่ากันแน่วะไอ้อัด มาแซะกันอยู่ได้ ปาระมีค้อนเพื่อน ฉันก็ห่วงแกจริงๆนั่นแหละ อัษฎางค์กล่าวย้ำ ตั้งแต่ชลิตาประสบอุบัติเหตุและจากไป ปาระมีก็ทำงานหามรุ่งหามค่ำไม่สนใจใคร กลายเป็นคนบ้างาน บางวันถึงกับนอนอยู่ออฟฟิศ เพราะยังทำใจไม่ได้เรื่องที่ชลิตาเสียชีวิต เออ ฉันก็แค่เตือนแกเท่านั้นแหละ เสียงเคาะประตูดังขึ้น ก๊อกก๊อกก๊อก ปาระมียังไม่ทันได้อ้าปาก ประตูก็ถูกเปิดออก ปาคะ ลินมารับคุณไปทานข้าวเย็นค่ะ เสียงเกวลินเจื้อยแจ้วมาตั้งแต่หน้าประตู อัษฎางค์กระซิบแล้วเดินจากไป งานนี้ตัวใครตัวมันนะเว้ย ปาระมีทำหน้านิ่วคิ้วขมวดพร้อมกับสบถ ไอ้เพื่อนชั่ว เกวลินตามติดปาระมีหนึบตั้งแต่ชลิตาเสียชีวิต เกวลินเป็นลูกพี่ลูกน้องของชลิตา พ่อแม่ของเกวลินประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตตั้งแต่เกวลินยังเด็ก พ่อของชลิตาจึงรับเกวลินมาเป็นลูกบุญธรรม และเลี้ยงดูเกวลินเหมือนลูกสาว วันนี้งานผมยุ่งมาก ผมยังเคลียร์งานไม่เสร็จเลย คุณไปทานก่อนเถอะ ปาระมีบอกปัด เพราะไม่อยากไป ไม่เป็นไรค่ะ ลินรอได้ เดี๋ยวลินจะอยู่เป็นเพื่อนคุณจนกว่างานจะเสร็จก็แล้วกัน นั่งเฝ้ากันขนาดนี้ปลีกตัวไปไหนไม่ได้เลย ปาระมีพึมพำในใจ เวลาผ่านไปจนเกือบถึงสองทุ่ม ปาระมีก็รู้สึกเกรงใจเกวลินขึ้นมา ที่อุตส่าห์นั่งรออยู่นาน หิวหรือยังครับ ปาระมีถามเกวลินด้วยความเกรงใจ เกวลินพยักหน้าพลางส่งยิ้มหวาน พร้อมสายตาออดอ้อน หิวจนไส้กิ่วแล้วเนี่ย เกวลินเอามือลูบท้องตัวเอง ขอโทษนะครับที่ให้รอ ดึกแล้วงานผมก็ยังไม่เสร็จ แต่ไม่เป็นไร เอามาทำวันพรุ่งนี้ต่อละกัน เกวลินรีบลุกขึ้นมาควงแขนปาระมีพร้อมกับบอก งั้นเราไปทานข้าวกันดีกว่าไหมคะ ไปทานร้านไหนดีคะ แล้วแต่คุณละกัน ผมยังไงก็ได้ อืม งั้นไปทานที่กาวาน่าเรสเตอรองก็แล้วกันนะคะ ที่เนี่ยอาหารเขาขึ้นชื่อมาก แถมยังมีเมนูโปรดของลินตั้งหลายอย่างด้วย ปาระมีได้ยินชื่อร้านก็ทำให้คิดถึงชลิตามากขึ้นไปอีก เพราะร้านนี้เป็นร้านที่เขากับชลิตา นัดกันไปทานข้าวก่อนที่ชลิตาจะประสบอุบัติเหตุ เออ เราเปลี่ยนไปทานร้านอื่นดีไหมครับ ผมไม่ค่อยชอบร้านนี้สักเท่าไหร่ ปาระมีรีบบอกปฏิเสธ ไหนบอกว่าแล้วแต่ลินไงคะ เกวลินทำท่าไม่พอใจ ก็ได้ครับ ปาระมีถอนหายใจตอบรับแบบไม่ค่อยเต็มใจเท่าไหร่ ในใจก็คิด รีบๆกินจะได้รีบกลับ ทั้งสองเข้าไปนั่งในร้านพร้อมกับสั่งอาหารและไวน์ ชลิตาในร่างของอ้อมขวัญเข้าไปกอดแขนแม่พร้อมกับอ้อน แม่คะ หนูจะพาแม่ไปทานอาหารร้านร้านหนึ่ง อ้อมขวัญขับรถเข้ามาจอดหน้าร้านอาหาร มันจะดีเหรอลูก ร้านนี้อาหารแพงมากเลยนะ แม่ว่าเราไปทานที่อื่นดีกว่า อรทัยกังวลใจ เพราะร้านนี้มันออกจะเกินฐานะของเธอกับลูกสาว นะคะแม่ แค่ครั้งเดียวเอง ถือซะว่าฉลองที่หนูปลอดภัยจากอุบัติเหตุในครั้งนี้ก็แล้วกัน รับรองว่าหนูจะสั่งเมนูที่ถูกที่สุดในร้านเลยค่ะ อ้อมขวัญอ้อนแม่พร้อมกับทำตาปริบๆน่าเอ็นดู อรทัยทนลูกอ้อนของลูกสาวไม่ไหว ขอตามใจลูกสาวสุดที่รักสักครั้ง หลังจากอ้อมขวัญก้าวเท้าเข้าประตูร้าน เดินผ่านเข้าไปสองโต๊ะอาหาร สิ่งที่ทำให้ต้องตกใจและทำให้เธอต้องหยุดเดิน ปาระมี อ้อมขวัญถึงกับเผลอเรียกชื่อชายหนุ่มหน้าตาหล่อเหลา รูปร่างภูมิฐานที่นั่งอยู่โต๊ะด้านหน้าเธอ ปาระมีหันไปทางหญิงสาว พร้อมกับสงสัยว่าใบหน้าของเขามีอะไรผิดปกติหรือเปล่า ทำไมผู้หญิงคนนี้ถึงมองเขาและทำหน้าตาตกใจขนาดนั้น คุณรู้จักเธอหรอคะ เกวลินเอ่ยถาม เพราะเห็นว่าปาระมีมองกลับไปที่ผู้หญิงคนหนึ่ง อ้อมขวัญหันไปตามเสียงที่เธอคุ้นเคย และต้องแปลกใจเมื่อเจ้าของเสียงนั้นคือเกวลิน และเกิดคำถามขึ้นในใจอีกครั้ง ทำไมถึงเป็นเธอ และทำไมเกวลินกับปาระมีถึงอยู่ด้วยกัน เปล่า ผมไม่รู้จัก เขาน่าจะจำคนผิดครับ อ้อมขวัญได้สติแล้วรีบหันหน้าเดินออกไป รีบมองหาที่นั่ง หันมาเจอโต๊ะข้างๆ ว่างอยู่พอดี แม่คะ เรานั่งโต๊ะนี้ก็แล้วกันค่ะ อรทัยพยักหน้ารับ อ้อมขวัญนั่งลงพร้อมกับเรียกบริกรเพื่อสั่งอาหาร แต่หูของเธอคอยแต่จะเงี่ยฟังบทสนทนาของเกวลินกับปารมี อยากรู้ว่าทั้งคู่คุยอะไรกันบ้าง อ้อมขวัญ ไหนลูกบอกอยากกินอาหารร้านนี้ไม่ใช่เหรอ ทำไมเขี่ยอาหารไปไปมามาล่ะ มันไม่อร่อยหรือไงลูก อรทัยถามลูกสาว เพราะดูผิดสังเกตจากความกระตือรือร้นที่จะมาทานอาหารก่อนหน้านี้ ปะปะเปล่าค่ะ หนูกำลังพิจารณาอาหารว่าเขาใส่เครื่องปรุงอะไรบ้าง ทำไมมันถึงอร่อยจัง เผื่อเอาไปลองหัดทำที่บ้านดู อรทัยอมยิ้มดูความไร้เดียงสาของลูกสาว คุณพ่อบอกว่าจะให้เราทั้งคู่มั่นกันเดือนหน้า คุณคิดว่ายังไงคะ เกวลินถามปารมีเพื่อหยั่งเชิง เออ คือผม มั่นเหรอ ปา นี่แค่ไม่กี่เดือน คุณก็นอกใจและลืมฉันไปแล้วอย่างนั้นเหรอ อ้อมขวัญเริ่มรู้สึกกระอักกระอ่วน ท้องเริ่มไม่รับ รู้สึกตกใจกับคำพูดของเกวลิน รีบเรียกบริกรเช็คบิล และเดินออกจากร้านไปทันที อะไรกันยายขวัญ นึกอยากจะกินก็กิน นึกอยากจะไปก็ไป พรวดพราดซะอย่างนั้น แม่ตามอารมณ์แกไม่ทันแล้วนะเนี่ย เออ ไม่มีอะไรค่ะแม่ คือหนูอิ่มแล้วและนึกได้ว่ามีธุระ แม่ขับรถกลับบ้านไปก่อนนะคะ อะไรยายลูกคนนี้นี่ อรทัยบ่นพึมพำและขับรถออกไป ปาคะ คุณยังไม่ตอบฉันเลย เกวลินคาดคั้นเอาคำตอบ ลินคือ เอ่อ ความจริงแล้วผมไม่ได้คิดอะไรกับคุณแบบนั้น ผมคิดว่าคุณเป็นน้องสาวของผมคนหนึ่ง ขอโทษนะครับ ส่วนเรื่องหมั้น ผมจะไปคุยกับคุณพ่อคุณแม่ของผมอีกที บางทีท่านอาจจะเข้าใจอะไรผิดบางอย่าง ผมเคลียร์บิลให้แล้ว คุณทานให้อิ่มนะครับ ผมต้องขอตัวก่อน พอดีผมมีธุระ ปาระมีรีบลุกพรวดพราดออกไป พร้อมกับเสียงเกวลินเรียกตามหลังอย่างไม่พอใจ ปา ปาคะปา เดี๋ยวก่อนรอลินด้วย
เกวลินรีบวิ่งตามหลังปาระมี แต่เหมือนว่าจะตามไม่ทันซะอย่างนั้น บ้าจริง เกวลินสบถออกมาน้ำเสียงไม่พอใจ อ้อมขวัญเรียกแท็กซี่ให้มาส่งเธอที่สะพานลอยริมแม่น้ำแห่งหนึ่ง สถานที่แห่งนี้เป็นที่ที่ชลิตากับปาระมีชอบขับรถมาหยุดและยืนรับลมชมบรรยากาศและวิวริมน้ำยามค่ำคืนอยู่บ่อยๆ สถานที่ที่ได้ยินเสียงรถวิ่งผ่านไปมากับแสงสีที่ถูกประดับประดาตามตึกต่างๆริมน้ำ มันให้บรรยากาศที่สุดแสนจะโรแมนติก อ้อมขวัญยืนทอดสายตามองออกไป น้ำใสๆก็เริ่มไหลออกมาจากตา พ่อ พ่อคะ หนูคิดถึงพ่อ ปารมี ฉันคิดถึงคุณ ฉันอยู่ที่นี่ ฉันยังไม่ตาย อ้อมขวัญอดไม่ได้ที่จะร้องไห้ออกมา ฉันจะทำยังไงถึงจะได้กลับไปหาพ่อ กลับไปหาทุกคน ปา ฉันไม่คิดเลยว่าแค่เพียงไม่กี่เดือน คุณก็ลืมความรักของเราหมดแล้ว คุณมันผู้ชายเฮงซวย ฉันเกลียดคุณ อ้อมขวัญอดไม่ได้ที่จะตะโกนออกไปดังๆ ปารมีขับรถมาจอดอีกฝั่งหนึ่งของสะพานที่เขากับชลิตามาด้วยกันบ่อยๆ ขณะที่กำลังเหม่อลอยและคิดอะไรบางอย่างอยู่นั้น ก็ได้ยินเสียงผู้หญิงอีกคนตะโกนออกไป ฉันเกลียดคุณ เขาคิดว่าการได้ตะโกนออกไปดังๆเหมือนผู้หญิงคนนั้นก็คงจะดีเหมือนกัน อาจทำให้เขาหายคิดถึงชลิตาลงบ้าง ชลิตา ผมคิดถึงคุณ ปารมีตะโกนออกไปดังๆ แต่เหมือนฝั่งตรงข้ามจะไม่ได้ยิน เพราะเสียงรถยนต์เก่าๆที่วิ่งผ่านมาพอดี ทั้งคู่ต่างยืนหันหลังให้กันบนสะพานลอยเดียวกัน พร้อมกับบรรยากาศที่แฝงไปด้วยความเศร้า